Mario Kart World คือเกมแข่งรถที่สนุกที่สุดบนเครื่อง Nintendo Switch สอง พูดแบบนี้ก็ไม่ได้เกินจริงเลยครับ เพราะขึ้นชื่อว่า Mario Kart เนี่ยมันก็สนุกอยู่แล้วนะ และ Mario Kart World คือเกมที่ทำมาเพื่อ Nintendo Switch สอง โดยเฉพาะเลย จุดเด่นอย่างแท้จริงที่ผมสัมผัสได้ก็คือการเล่นท่าผาดโผน ในภาคนี้เนี่ยนอกจากเทคนิคดริฟต์เพื่อเพิ่มความเร็ว เรายังสามารถกระโดดไต่กำแพงได้ด้วย ดีดตัวขึ้นไปในอากาศสามารถสร้างเส้นทางลัดได้มากมาย วิ่งไปบนเส้นทางธรรมดามันก็สนุกแล้ว แต่ถ้าคุณสามารถไปในเส้นทางลัดด้วยท่าผาดโผนได้แล้วก็ นี่แหละคือความสนุกที่แท้จริงของ Mario Kart World ในคลิปนี้ผมมีเทคนิค ห้า ข้อมาแนะนำที่จะทำให้เล่น Mario Kart World สนุกยิ่งขึ้น ข้อที่ หนึ่ง คือเทคนิคการดริฟต์เพื่อเพิ่มความเร็ว ในจังหวะเข้าโค้งเพื่อนๆสามารถกด R หรือ แซด อาร์ เพื่อทำการดริฟต์ในระหว่างที่ดริฟต์เนี่ยจะมีสะเก็ดไฟเกิดขึ้นที่ล้อ ลากดริฟต์จนไฟเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ปล่อยปุ่ม R หรือ แซด อาร์ ก็จะเป็นการปล่อยไอพ่นเพิ่มความเร็วขั้นที่หนึ่งและถ้าเราสามารถลากดริฟต์ยาวจนไฟเปลี่ยนเป็นสีส้ม ไอพ่นก็จะสามารถเพิ่มความเร็วเป็นขั้นสองและถ้าลากดริฟต์จนสะเก็ดไฟเปลี่ยนเป็นสีรุ้ง ก็จะสามารถปล่อยไอพ่นเพิ่มความเร็วขั้นสาม ซึ่งมันเร็วกว่ากันเยอะเลย เทคนิคที่สอง ในจังหวะที่ลอยตัวกลางอากาศ ถ้าเพื่อนๆกดปุ่ม R หรือ แซด อาร์ จะเป็นการเล่นท่า เมื่อลงสู่พื้นก็จะเป็นการติดไอพ่นเพิ่มความเร็วได้เช่นกัน และจังหวะที่ลอยตัวกลางอากาศ ถ้ากดปุ่ม R หรือ แซด อาร์ พร้อมกับปุ่มทิศทาง ก็จะสามารถเปลี่ยนตำแหน่งของรถกลางอากาศได้ด้วย และถ้าเรากดเล่นท่าตรงเสาหรือต้นไม้พอดีเนี่ยจะเป็นการดีดตัว ทำให้สามารถกระโดดกลางอากาศได้ไกลขึ้น เทคนิคที่สาม คือการชาร์จล้อเพื่อกระโดด ในจังหวะที่อยู่บนพื้นกดปุ่ม R หรือ แซด อาร์ โดยไม่ต้องดันทิศทาง จะเป็นการชาร์จล้อเพื่อให้กระโดดสูงขึ้น ระดับการชาร์จก็จะมี สาม ขั้นเหมือนกับดริฟต์เลย เมื่อชาร์จเสร็จแล้วเข้าไปใกล้ๆกำแพง ปล่อยปุ่ม R หรือ แซด อาร์ ก็จะเป็นการกระโดดเข้าสู่กำแพง แล้วก็จะกลายเป็นเทคนิคที่สี่ ในเกมนี้เนี่ยกำแพงหลายจุดรวมถึงขอบต่างๆ เราสามารถกระโดดขึ้นไปไต่ได้ และในจังหวะที่ไต่กำแพงหรือขอบรางต่างๆ ล้อก็จะเกิดการชาร์จสะเก็ดไฟขึ้น เมื่อลงสู่พื้นก็จะเป็นการติดไอพ่นเพิ่มความเร็ว เทคนิคที่ ห้า เอกลักษณ์ของเกม Mario Kart ก็คือการใช้ไอเทม ถ้าเรามีเห็ดเนี่ยสามารถใช้ในการเล่นทางลัดได้เป็นอย่างดีเลยครับ ถ้าเจอทางโค้งรูปตัว ยู เนี่ยมันเหมาะมากเลยนะที่จะใช้เห็ดสร้างทางลัด และมีหลายจุดเลยถ้าเราใช้เห็ดจะช่วยสามารถสร้างทางลัดได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งทางลัดของ Mario Kart World เนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายหลายสนามเลยนะ เรียกว่ามีทุกสนามเลยก็ว่าได้ แต่ละสนามวิ่งยังไงให้เร็ววิ่งยังไงให้ไว ผมได้ทำคลิปรีวิวแต่ละสนามตั้งเป็น playlist ไว้ให้ดูแล้วนะครับ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ ถ้าถามว่าซื้อ Nintendo Switch สอง มาเล่นแล้วควรซื้อ Mario Kart World มาเล่นด้วยไหม ส่วนตัวผมว่ามันเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะครับ เอาไว้เล่นกับลูกกับเมียเนี่ย สนุกจริงๆ ด้วยจุดเด่นของเครื่อง Nintendo Switch สอง ที่สามารถแยกจอยออกมาได้เนี่ย เราสามารถเล่นแข่งรถ สอง คนได้แบบสนุกเลยเนี่ย ถ้าแข่งรถแพ้เมีย ตาหน้าก็ให้ลูกมาแข่งแทน สลับวนกันไปยาวๆครับ เล่นสนุกกันทั้งวันเลยนะ แล้วถ้าสามารถเล่นท่ายากผ่านทางลัดมาได้เนี่ย อย่าหาว่าโกงเลยนะ นี่มันฝีมือ เป็นเกมที่เล่นง่ายเล่นสนุก แต่ถ้าฝึกท่ายากด้วยเนี่ยก็ยิ่งสนุกไปกันใหญ่ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกสวัสดีครับ